สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีด้วยครับผม ครับบ่าวเฒ่าจะพามาตามครับหวยพ่อช่างพี่น้อง งวดวันที่ 17 มกราคม 2565 ครับ ไปฟังไปเบิ่งนำกันพี่น้องครับ ว่างวดนี้พ่อจะให้แนวทางตัวไหนครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อครับผมครับที่ผ่านมาพ่อเพิ่นว่าหลุดจะส่วนหน่อยครับ ส่วนมากจะเข้า เอาพี่น้องมาตามกันต่อ มาฟังนำกันครับ ว่าพ่อช่าง งวดนี้เพิ่นได้หรือยังพี่น้อง ครับเอาไปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องครับ เพื่อตัวเลขถูกใจดนใจครับ ถ้าชอบจึงตามครับผม ถ้าบ่ชอบให้ผ่านพี่น้อง ไปฟังนำกันว่าพ่อเพิ่นได้หรือยังครับ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
ครับ พ่องวดนี้ได้แล้วบ่ครับผม
ได้แล้วครับ
ครับ งวดที่ผ่านมากะเฉียดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
58น่าเสียดายอยู่ครับผม
ครับครับ ผมก็ยังเสียดายอยู่ครับ
ครับพ่อ ส่วนมากแนวทางนี่ ถ้าหลุดนี่ งวดต่อไป
มัน บ่ตรงมือนี่ผมก็บ่ค่อยอันนี้นะครับ
โอ้ครับพลาดที่บ่ตรงมือบ่พ่อ
ผมก็ว่าซั่นล่ะครับ
ครับผม มันก็เลยเคลื่อนแม่นบ่พ่อ
ครับครับงวดนี้มันก็บ่ตรงมืออีกครับบัดนี้
ครับ แม่นพ่อ
ครับ
งวดนี้ออกวันที่17มกราคม2565เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ แล้วพ่องวดนี้
ครับ
ตัวที่พ่อมักหรือตัวที่พ่อคำนวณนี่ ได้มาแล้วแม่นบ่ครับ
ครับได้ไหมล่ะครับ
มั่นใจบ่พ่องวดนี้ครับ
โอ้ผมมั่นใจแล้วครับ
ครับ
ครับ
เอาขึ้นเนาะพ่องวดนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับเอาทบต้นทบดอก
ครับ
เอาพ่อเอาเดี๋ยวให้พ่อเพิ่น เขียนให้ด้วยพี่น้องครับว่าสูตรพ่อเพิ่นได้ตัวใดเอาพ่อ
ครับครับ
เขียนให้ พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับ ครับหวยพ่อช่างเด้อพี่น้องครับ หวยพ่อเพิ่นก็ถือว่าบ่หลายตัว ครับ วิ่งตัวใดก็พ่องวดเนี่ย
วิ่ง7กับ8ครับ
ครับวิ่ง7กับ8เด่น7กับ8เอาครับว่าพ่อเพิ่นจะจับคู่เด่น เน้นให้ตัวใดพี่น้อง ครับเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่เด้อครับผม ครับชอบมักจังตามเนาะพ่อเนาะ เอาพ่อจับให้เบิ่งนะพ่อ ครับ พ่อเพิ่นนี่วิ่ง7กับ8เด้อครับผม
ครับ
ครับจับคู่ให้71 72 81 82พ่อเด่น72กับ82บ่พ่อ
ครับ ครับ
มั่นใจบ่พ่อ
มั่นใจแล้วครับ
โอ้เอาครับพี่น้องครับ
ครับนำนะครับ
บนล่างมันบ่พ่อ
ครับ
กลับไว้นำเด้อครับผมหวยพ่อช่างครับ พ่อให้วิ่ง7กับ8 7กับ8มีเด่นตัวใดบ่พ่อหรือเด่นทั้งสองตัว
เด่นทั้งสองเลยเหรอครับ
ครับ บนล่างเลยเป็นบ่ครับ
ครับบนล่างเลย
เอาครับพ่อเพิ่นว่าแก้มือเด้องวดนี้ครับผม
ครับ
ครับ71 72 81 82เนาะพ่อ
ครับ
ครับ แล้วพ่อ72กับ82นี่มักเลยมันบ่ครับหนูพ่อ
ครับ
ครับ กับพ่อเพิ่นเด่น72กับ82เด้อพ่อว่ากลับไว้น้ำครับ ติดไว้บนล่างครับ กับเป็นแนวทางของพ่อช่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ พ่อเพิ่นก็มีสูตรของเพิ่นแม่นบ่พ่อ
นี่ครับ
เอาครับ เพื่อผู้ใดที่ตามเนาะพ่อเนาะตามแนวทางของหวยพ่อช่าง
ครับ
ครับก็ลองเบิ่งเนาะครับ
ครับผม
ถ้าบ่แน่ใจเรื่องใดงวดนี้ก็ซ่อมเบิ่งไว้อีกก่อนก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ กับเป็นแนวทางเด้อครับผมในการซื้อ สลากกินแบ่งครับ ตอนแรงๆครับเลิกงานแล้วแม่นบ่พ่อ
เลิกแล้วครับ
เลิกงานพ่อเพิ่นเลิกงานแล้วครับบ่าวเฒ่าก็เลยแวะ มาตามมาถามให้ FC ทั้งช่อง ครับเพื่ออยากได้เอาไปเป็นแนวทางพ่อส่วนมากสถิติของพ่อเนี่ย
ก็10 งวดก็อยากพลาดคือเก่าเหรอครับงวด
แต่ว่างวดที่ผ่านมากะเฉียดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
58ออก68ครับ ตัวเลขของพ่อก็ถือว่าบ่หลายตัวเนาะพ่อเนาะ
บ่ครับบ่หลาย ผมตัดออกมาแล้วครับ
ครับ ถ้าพลาดไปแล้วงวดต่อไปนี่ต้องมาแม่นบ่พ่อ
ต้องมาแล้วครับ
เอาแก้มือเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
ผู้ใดที่ตามแนวทางของหวยพ่อช่างครับก็มีฝากมาถามอยู่ครับว่าตามหวยพ่อช่างให้แน่เด้อครับพ่อเพิ่นให้มาแล้วพ่อ มั่นใจว่าพ่อตัวที่เน้นเนี่ย
มันแล้วครับ
ครับ ที่ให้เด่น7กับ8นี่คิดว่าต้องมีติดมาแม่นบ่พ่อ
ครับ
ผมมักน้ำพ่ออยู่เด้อครับผมมักเด่น7นี่ครับ7แต่ว่าพ่อเด่น 72บ้าเท่านี่ผมชอบนี่71นี่พ่อ
ครับ อ๋อครับก็ใกล้กันแล้วครับ
ครับ กับบ่หลายคู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ พ่อดีเด่นครับ
พอดีเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับสำหรับผู้ใดงบหน่อย
ครับ
เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ก็ถือว่าตัวเลขบ่หลาย ก็เสียดายงวดที่ผ่านมา
ครับ
<laughs>
งวดที่แล้วผมก็นัก8558ครับ
แม่นบ่พ่อ
ครับ
ครับพ่อให้มา58 85กับ9559ให้มา4คู่คือกันแม่นบ่พ่องวดที่แล้ว
สี่คู่คือกันครับ
ครับ เอาจังไดกะ แก้มือใหม่นะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ72พ่อมัก72กับ82
ครับ
โอ้เด่น2คู่นี่เลยเนาะพ่อ
ครับ
ครับ ครับแนวทางมีเขามีหลุดฝากไว้เนาะพ่อเนาะ
ครับฝากไว้
ครับเพื่อผู้ใดทุนหน่อยผู้ใดอยากตาม
ครับ
ก็ถือว่าตัวเลข หน่อยคู่หน่อยชุดนะครับผม
ครับ
ครับ หาซื้อสลากกินแบ่งไว้เด้อพี่น้องครับผู้ใดชอบครับแนวทางของหวยพ่อช่างครับผมครับเลขวิ่งพ่อให้วิ่ง7กับ8ครับบนล่าง ครับจับคู่ให้71 72 81 82 72กับ82พ่อให้เป็นคู่เด่นครับผมครับ กลับไว้น้ำเด้อพ่อว่าครับผม ครับเอาพิจารณาเบิ่งเอาเพื่อตัวเลขถูกใจ ดลใจ เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ แต่ส่วนมากนี่หลุดจะส่วนหน่อยแม่นบ่พ่อ
รุดส่วนหน่อยเลย
ครับ จังว่างวดที่แล้วนี่ก็เสียดาย เนาะพ่อ
ครับเสียดาย
ครับ พ่อกระเด็นให้7กับ8 71ก็งามเด้อพี่น้องครับ เอาครับ แต่ว่าพ่อนี่หนัก72กับ82มันบ่พ่อ
ครับ
72กับ82นี่ติดไว้แล้ว
ติดไปแล้วครับ
โอ้ครับผมครับ กับบรรยากาศย่ำเย็นเด้อพี่น้องครับ เอาครับ บ่าวเฒ่ากะขอบคุณเด้อพ่อเด้อ
ครับ
ครับขอบคุณครับผม ครับ หวยพ่อช่างนะครับผมงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 ครับ วิ่งครับบนล่างเพราะว่า 7 กับ 8 ครับผม ทวนอีกที่นะครับ 71 72 81 82 ครับพ่อเพิ่นเน้น 72 กับ 82 ครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่ามัก 7117ด้วยพี่น้อง ครับถ้าผู้ใดชอบคือบ่าวเฒ่าก็หาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับผม ฝากไว้เป็นแนวทางเด้อครับ แต่ว่าพ่อเพิ่นว่าพ่อเพิ่นมัก 72 กับ 82 ครับ แนวทางมีเขามีหลุดครับผม ถ้าตัวเลขถูกใจ ดนใจจังตาม ครับ ถ้าบ่ดนใจบ่ชอบให้ผ่านครับผม ครับคลิปนี้บ่าวเฒ่าก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับผม ขอให้ FC ทั้งช่องครับบ่าวเฒ่านำโชค ให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ถูกหวยรวยเงินเด้อครับในงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 ครับ คลิปนี้กับส่ำนี้สวัสดีครับ